ปี 2010 ในที่สุด เราก็มีแฟนแล้วทุกคน สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sleeping P วันนี้เราอยู่กันในเกม Unpacking วันนี้เราได้มาย้ายเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับแฟน เราดีใจมาก เราก็ต้องมาดูกันว่าเราจะเอาของของเรามาไว้ยังไงดี เอ้ย ได้อยู่กับแฟนแล้วละเธอ มาเริ่มจากห้องนอนก่อนเลย อันนี้เสื้อ เจ้าชุดชั้นในเรา นี่กางเกง ชุดชั้นในของเราอีก โอ้ ลายสวยเนี่ย สมุด ชุดนอน ดูก่อนนะ นี่ชุด นี่ของผู้ชาย โอเค เราก็มาไว้ตรงนี้ ส่วนอันนี้ไว้ตรงนี้ เสื้อ ชุดนอน แล้วก็อันนี้น่ารัก กล่องนี้ เจ้ากุ้งเกงในของเรานั่นเอง ก็มีเกม
A few moments later.
ต่อไปมีหมวก หมวกเอาไว้นี่ดีกว่า หยิบง่าย อันนี้เก็บเอาไว้ ไปใต้เตียงแล้วกัน ความภาคภูมิใจ นี่ก็เป็นโยคะ ไม้แขวนเสื้อ กระเป๋า ไว้นี่ รองเท้าเรา ไว้ด้วยกัน ชุด ผ้ากันเปื้อน เอาไว้ตรงนี้ ชุดของเรา กระโปรง ติดไว้ เสื้อแจ็คเก็ต โอเคเรียบร้อย โอเคไว้นี่ ต่อไปห้องน้ำเรามาจัดห้องน้ำของ เรากับแฟนกัน เราย้ายเข้ามา นี่เครื่องสำอางของเรา เอาไว้ นี่ดีกว่า แปรงสีฟัน กรรไกรตัดเล็บ ที่โกนหนวด ไว้เดียวกันมี แก้วเราวางไว้ในแก้วได้ มีครีมเอาไว้บนชั้นเดียวกัน สเปรย์ดับกลิ่น เสื้อ นี้แล้วก็มาเก็บในนี้ก่อน โอเค ยา ไว้ในนี้ ผ้าอนามัย ผ้าอนามัย อันนี้น่าจะเป็นแชมพูไหม น่าจะเป็นแชมพู เปลี่ยนที่มาอันนี้ ที่ไหนผม เด็ดเลย อันนี้น่าจะที่ อันนี้ ผมไปกันแองมีผม เดี๋ยวอ่านออนชั้นได้ง่ายๆอันนี้โลออน ไว้นี่เท่านี้ก่อน ไปก่อนเผื่อเราจะเจอ ต่อมาห้องครัว โอ้ เจ้าต้นไผ่ มาดูว่ามีอะไร อ๋อกระปุก กระปุกอะไรเอ่ย กระปุกใส่ ของ ช้อนตวง ช้อนตวง ไว้ในเกะดีกว่า ช้อนอันเล็ก
A few moments later.
มีกาน้ำ หม้อหุงข้าว มีหม้อ อันนี้ เก็บไว้ อันนี้น้ำเปล่า ดูสิ อันนี้ไว้นี่ก่อน เปล่า อันนี้ก็ไว้ ใกล้ๆกัน โอเคไม่ไหวแล้วก็ต่อไป มา จัด ห้องนั่งเล่น มี หอเอนพิซซ่า อันนี้หนังสือ นี่ หอไอเฟล มีหนังสือ อีกเล่มหนึ่ง อันนี้สูง โอเค อันนี้แผ่นเกม อันนี้สมุด ฟังก่อนนี้เราฟังครับของเรา ที่เต้าเลงอันนี้ ก็ของเล่นแล้วก็ญี่ปุ่นเจอ ที่เราชอบมีหนัง โอ้เลข มีอะไรอีกแล้วเราก็ เรียบร้อยมามีหนัง เราตัวนี้ มีหนังสือ อันนี้ หนังสือ ไปสมัครอ่านทิ้งเดี๋ยวนะไปกันต่อซื้อได้1 2 3 1 1 2 3โอเค อันนี้ออย เกมมีหนัง มี เครื่องไปสำรองมีหนังสือนิว ของเที่ยวยินอะไรต่าง ผมเสื้อใส่มือ ไปหนังสือที่ไหนนะ ไก่น้ำสี น้ำพริก มีหนังสือ ดนตรีของร่วม มีโน้ตเรา แล้วก็มีเพลง อันนี้เป็นหนัง
A few moments later.
เราก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านแฟนของเราสองคนแล้วจัดบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่เราก็จัดห้องเรียบร้อย นี่ มีแฟนแล้วก็แบบ นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Sleeping P ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนว่าหลังจากนี้เราจะใช้ชีวิตกันยังไงนะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนวันนี้บ๊ายบาย